รายงานกิจกรรมสืบเสาะอิสระ ชั้นประถมศึกษาปีที่ สอง เรื่องสมุนไพรกำจัดเหา จัดทำโดยเด็กหญิงธัญญาเรศ มุกดาสนิท และเด็กหญิงกัญญารัตน์ พรหมโคตร ครูประจำชั้น นางสาวพิมพิไล ภาชนะ โรงเรียนบ้านหัวคูสพปร้อยเอ็ด เขต สาม คำถามที่นักเรียนสงสัย เราจะกำจัดเหาได้อย่างไร
ปอมแปมเธอเป็นอะไรเหรอ ฉันคัน ปอมแปมเหาเยอะมาก ฉันจะทำอย่างไร งั้นเราไปถามคุณครูดีไหม ครูคะปอมแปมมีเหาเยอะมากค่ะ เราจะกำจัดเหาให้ปอมแปมยังไงดีคะ
ไหนคุณครูขอดูหน่อยค่ะ โอ้โห เยอะมากเลยค่ะ เมื่อวานหยกถามคุณครูใช่ไหมคะว่าป๋อมแปมมีเหาเยอะมาก แล้วเราจะกำจัดเหายังไงนะคะ เดี๋ยววันนี้คุณครูจะให้หนูสองคนนะคะ หาศึกษาหาความรู้เกี่ยวกับวิธีการกำจัดเหานะคะ โดยใช้สมุนไพรใกล้ตัวนะคะอ่ะเดี๋ยวมาดู เดี๋ยวครูเปิดให้ดูค่ะเดินเข้ามา
อ๋อ บ้านหนูมีใบน้อยหนาอยู่ค่ะ
งั้นเดี๋ยวคุณครูจะให้หยกกับปอมแปมนะคะ ไปเอ่อออกแบบการทดลองมานะคะ ช่วยกันทั้งสองคนนะคะ
แค่ใบน้อยหนากำจัดเหาได้ด้วยเหรอ ไม่รู้เหมือนกัน งั้นเราทดลองดู
สำหรับชั่วโมงนี้นะคะ เป็นชั่วโมงวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ ซึ่งวันนี้จะมีเพื่อนๆสองคนนะคะ ออกมาทำการทดลองวิทยาศาสตร์ให้เราดู
ขั้นตอนที่หนึ่ง นำใบน้อยหนาห้าถึงสิบใบมาตำ นำใบน้อยหนาที่ตำเสร็จแล้วใส่ถ้วย เติ ติมน้ำใส่ให้เล็กๆน้อย จากนั้นขยี้ให้เล็กน้อย จากนั้นนำน้ำและใบน้อยหน่ามาชโลมใส่ผม หมักไว้ สิบห้าถึงสามสิบ นาที ทำแบบนี้อาทิตย์ละ หนึ่งถึงสาม ครั้ง จากนั้นล้างน้ำออกด้วยน้ำเปล่า จากผลการทดลองนำใบน้อยหน่ามาหมักผม สามครั้งต่อสัปดาห์เป็นเวลาหนึ่งเดือน สังเกตไข่เหาที่น้อยลง ใบน้อยหน่าสามารถกำจัดเหาได้จริงๆ กลุ่มของพวกเราขอขอบคุณค่ะ